สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ
การผ่ากระทะล้อขอบ 17 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 6 นิ้วครับ ขยายเพิ่มเป็น 10 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกนะฮะเราก็ทำการม้วนเหล็กให้กลมเท่าขนาดล้อ จำนวนทั้งหมด 4 วงนะครับ สเปคเหล็กที่ผมนำมาม้วนนะครับ ก็จะกว้าง 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ 4.5 มิลลิเมตรนะครับ สเปคเดียวกับ ล้อเลยครับ เมื่อผมทำการม้วนเหล็ก ได้ครบจำนวน 4 แล้วนะครับ ผมก็ จะไปทำการผ่าล้อต่อครับ และตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนในการผ่าล้อนะครับ และสิ่งที่ใช้ในการตัดก็คือลูกหนูนั่นเองนะครับ หรือทุกคนเรียกกันว่าหินเจียนั่นเองนะครับ และใบตัดที่ใช้นะครับต้องเป็นใบตัดขนาด 4 นิ้วนะครับ ความบางอยู่ที่ 0.8 นะครับ เป็นการตัดที่กินเนื้อล้อน้อยที่สุดนะครับ เพียง 0.8 มิลลิเมตรนะครับ และการตัดแต่ละล้อนะครับ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรครับ ก็ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ต่อวงนะครับ ปล่อยให้เขากินเนื้อเหล็กไปเรื่อยๆนะครับ พอได้ความลึกที่เราต้องการนะครับ 4.5 มิลลิเมตรแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการเคาะออกนะครับ และค้อนที่ผมใช้นะครับ ไม่ใช่ค้อนเหล็กนะครับ จะเป็นค้อนไม้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ล้อเป็นรอยนะครับ และอาจจะบิดเบี้ยวและผิดรูปได้ครับผม จากนั้นนะครับก็มาเข้าสู่กระบวนการถัดไปเลยครับผม และคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ผมขอความกรุณากดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป แล้วก็อาจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปนะครับ และอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณในการตัดสินใจที่จะ ขยายผ่าล้อกระทะด้วยนะครับ และขั้นตอนนี้นะครับเป็นการประกอบเหล็กที่เราม้วนเมื่อสักครู่นะครับ มาใส่กับฝาหน้าของล้อกระทะที่เราผ่าออกมานะครับ แล้วผมก็จะทำการมาร์กตำแหน่งนะครับ เพื่อไม่ให้คลาดเคลื่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องมีความละเอียดมากเลยนะครับ ต้องเป๊ะมากจริงๆครับ เพราะว่าเขาคือชิ้นส่วนที่ต้องแปะเข้ากับ หน้าล้อนะครับผม แล้วผมก็ทำการประกอบให้เข้ากันจนครบ 4 ชิ้นแล้วนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้เลยครับผม และต่อมาครับผมก็จะไปประกอบกับล้อชุดหลังนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ และจากนั้นนะครับช่างก็จะทำการเชื่อมในระบบ CO2 นะครับ การเชื่อมแบบนี้นะครับจะทำให้ไม่มีรอยต่อนะครับ และชิ้นงานก็จะออกมาสวยด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นล้อขอบ 17 นะครับ 6 รู 139 นะครับ เป็นล้อ โตโยต้า รีโว่ นะครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากชมล้อขอบ 15 ผ่านะครับ ให้ เข้าไปดูในช่องของผมได้นะครับ จะมีการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในการผ่าล้อกระทะนะครับ และคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมจะ ผ่าล้ออะไรเดี๋ยวไปรับชมกันอีกทีนึงนะครับ หลังจากเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปทำการเจียเก็บ รายละเอียดครับ จากนั้นก็มาทำความสะอาดนะครับ และตอนนี้นะครับก็ถึงขั้นตอนการทำสีแล้วนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ แดดกำลังดี สีที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นสีรองพื้นนะครับ ผมจะรองพื้นด้วยสีขาวนะครับ เพราะเจ้าของล้อนี้นะครับ อยากได้เป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการผสมสีกันครับ สีที่ใช้นะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับ อัตราส่วนอย่างที่เคยบอกไปนะครับ1/3นะครับ ก็คือสี1ทินเนอร์3นะครับผม เมื่อผมผสมสีเสร็จนะครับ ผมก็จะทำการพ่นทันทีนะครับ ผมทำการพ่นรอบที่1นะครับผมพ่นบางๆก่อนนะครับ แล้วผมก็จะทำการทิ้งระยะห่างไว้สักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาพ่นสีรอบที่2 เพื่อนๆสามารถรับชมได้นะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการคิดจะผ่าล้อกระทะ หรือนำไปใช้เป็นแนวทาง แบบว่าอยากจะสร้างล้อขึ้นมาเอง สามารถโทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0957461050 นะครับ ผมไม่เคยหวงวิชานะครับ โทรมาปรึกษาได้ตลอดนะครับ ซึ่งหลายๆอย่างนะครับที่ผมนำมาให้รับชมมันครับ ล้วนแต่มีประโยชน์และสาระทั้งนั้นเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะนำล้อมาแพ็คใส่กล่องให้ลูกค้านะครับ นำส่งให้ลูกค้า ช่วงเวลาการผ่าล้อแต่ละชุดหนึ่งก็ประมาณ 2-3 วันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ